เป็นพระเอก
แน่ๆรู้ซะด้วยนะไอเด็กว่า มันไส้ โอ้ยลูกใครเนี่ยมาทำตกอยู่ในไร่เราเนี่ยเดี๋ยวลองร้องเรียกดูหน่อยเผื่อจะมีคนอยู่แถวนี้นี่ลูกใครเนี่ย
นี่ลูกใครเนี่ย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 
มารับเอาไป
มารับเอาไป ไปไปไป
ไม่มีฉันเอานะ
ฉันเอานะนะ
เออไปอยู่กับพี่
นะ เอออยู่กับพี่พี่พี่เออเออพอแล้วแล้ว
เออพอแล้ว รำคาญว่ะ
แต่รำคาญว่าว่าเอ้
ป๊อกเจ้าชู
อเบลเฮีย
ไม่น่าให้พูดเลย แต่ท้อนกลับมาไม่มีดีเลยเอ้ยหน้าตาน่ารักไอเราก็มีน้องอยู่สองคนและกำลังแบเบาะเลยแต่เสียดายเป็นผู้หญิงไอ้นี่เป็นผู้ชายด้วยเดี๋ยวเก็บไปเลี้ยงเป็นน้องเราเลยแต่ถ้าเกิดจะเอากลับไปบ้านนี่ไม่ได้แน่เดี๋ยวทับกันตายห่าเลยต้องเอาไปฝากไว้ที่สำนักอาจารย์ที่สาปราโมกให้เขาเลี้ยงดูเอาไว้พอครบยี่สิบปีเราค่อยไปรับกลับมา เดี๋ยวจะตั้งชื่อก่อน เราชื่อนกแก้วสาลิกานกกระปูด ไอเด็กคนนี้เราจะขอตั้งชื่อว่าประยุทธ์ ฮะฮะฮะอะไรอะไรป๊อกมีอะไรฮะฮะ อะไรนะฮะอย่ามายุ่งกับผมผมเป็นนายกอย่างเดียวอย่ามายุ่งกับผมอย่าอย่าอย่า
พูดเหมือนลุงเลยนะ
ติดคุกสมังกูเนี่ย ไม่เอาดีกว่า นกแก้วสาลิกานกกระปูดไอเด็กคนนี้จะขอตั้งชื่อว่าเสียงสารก็แล้วกัน ไปอยู่กับพี่เนาะ